เคนะครับ ตอนนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้เก็บตังค์ได้ประมาณ 15,000 ทองนะครับ ผมจะเอาเงินจำนวนเนี้ยไปซื้อตัวละครใหม่นะครับ ส่วนสกิลกดใช้ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ยังไม่ถึงเวล 10 ตัวละคร ใหม่เป็นตัวละคร
I have a vision and I will achieve
แบบ ความ สามารถคือดังนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ความเสียหายอย่างร้ายแรง จะเข้าสู่โหมดอมตะ และไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นเวลา 0.5 วินาที หลังจากนั้นเราก็จะได้รับโล่ป้องกันความเสียหาย 150 หน่วยเป็นเวลา 3 วิ หากผู้ใช้สกิลยิงศัตรูล้มขณะไล่โล่ป้องกันทำงานจะฟื้นฟู HP ตามจำนวน หากไม่สามารถจัดการศัตรูล้ม คุณก็จะตายเอง cooldown 180 วินาที ผมคิดว่าสกิลมันคล้ายๆกับฮีโร่ไบใน ROV นะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาห้องอยู่ ก็รอไปเดี๋ยวเราหาห้อง ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 44 นาทีนะครับ ไอตอนเนี้ยผมมันหาห้องนานมากเลยนะ น่าจะเลเวลน้อย มันเลยหาห้องนาน ไปยกเลิกแล้วหาห้องใหม่ เดี๋ยวคนขอตัดไปตอนที่หาห้องเจอแล้ว โอเค ตอนนี้ก็มาถึงห้อง ตอนนี้ก็หาห้องเจอแล้วนะครับ มันก็ยังมีบอทเหมือนเดิมนะ มันน่าจะมีคนมันแหละ สองสามคน แต่ส่งน้อยอะ เกมหน้ามันน่าจะมีคน 5 4 3 นับเวลาถอยหลัง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ตอนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม วันนี้ผมก็จะมาลงที่เมืองพีคแล้วกันนะ แล้วค่อยไปฟาร์มโพชิกิที่หลัง เรายังไม่มีนกไง ถ้าเรามีนกแล้วเราก็จะถึงพื้นเร็ว โห รีบโดดไปแฮะ ไม่ถึง ไกลมาก ส่วนบนหัวเรามันก็มีศัตรูเพียบเลย สี่ห้าตัว นี่ไง ไปลงบ้านฟาร์มเนี่ย ตัวนู้น ตัวนู้น ขอเป็นปืนดีๆ MP5 เหรอ ไม่เอาอะ เนี่ย เฮ้ย สกา เฮ้ย ลูกซอง แล้วก็สกา ตอนนี้เราสามารถตายแล้วเกิดใหม่ได้นะ แต่ผมขออย่างนี้ผมจะตั้งใจเล่นจะไม่ให้ตายเลย ไป เราจะวิ่งไปที่บ้านฟาร์ม เพื่อไปหาศัตรูเมื่อกี้ผมเห็นศัตรูลงมา เฮ้ยอาจจะเอตัวเอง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 อยู่นั่นเหรอ ยิงหัวหนึ่งแม็กเอาไม่โดนหัว เกือบไป เฮ้ยดึงเกิน ตึงเกิน ตายซะไม่ตายว้าวอีกดีนะที่เป็นบอทถ้าเป็นคนนะป่านนี้ตายห่าแล้วสเต็ปอะไรวะเนี่ย โอ้ แย่ ชั้นสองมีไหม ไม่มีไปเฮ้ยด้านล่าง เฮ้ย เอ็งมาหน่อยฮะ ไม่เห็นค่าเลยไงฮะ ปืนก็ไม่เก็บ เอาไม่โดน ไม่โดนอีก ยิงธรรมดานี่แหละ เออ ไปด้านหน้าต่อเลย นี่เนี่ยเจอละ อันนี้น่าเป็นคนใช่ปะไม่ใช่นวลเป็นบอทโอ้โหในโดมีตั้ง3ตัว เราไปเก็บด้านหน้าก่อนดีกว่า เพราะว่าด้านหน้ามันใกล้กว่า นี่ น่าจะเป็นคนนั่นน่ะ คนเล่นน่ะ ต้องระวังตัวละอาจารย์เอตัวเอง เฮ้ย โอ้โห รีบกระโดดไป โอ้อาจารย์เอ อยู่ไหนวะ เฮ้ย โดนยิง ว่าละ มาสิ แม่สาวน้อย ตาย คิดว่าจะสู้ข้าได้หรอ ปั๊มยา เอ้ย ด้านหน้ามีคนอีกคนหนึ่ง ขอให้เป็นคนนะ ไม่ใช่เป็น AI แยกยิงคนแย่ละอุ้ย ติดไอวอย เนี่ยเจอเอ้ย ขอสเต็ป ลากหัวคมไม่โดนอีกติดตัว ขออีกนัดหนึ่ง ลากหัวคมคม ปุ๊บ ตายเอง โอ้ เกมนี้มันดุตัวมากไป เดี๋ยวเราต้องวิ่งหาคนละ เกมนี้รู้สึกว่าคนมันก็จะกระจายมาก ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ที่ไหนกันหมด เดี๋ยวต้องหารถ เอ้ย นั่นไง เจอกระเป๋าละ กระเป๋า3 เดี๋ยววิ่งไปเก็บก่อน นี่เราก็จะไปโพซิกิ เพื่อไปตู้บุญเติม ไปซื้อกระสุน อีก170เมตร คนก็เหลืออยู่ประมาณ 26 คน ไอ้ 26 คนน่ะ ขอให้เป็นคนมันเถอะ ไม่ใช่มีแต่ AI ยิง AI มันก็สนุกนะ แต่อยากยิงคนมากกว่า เรามาถึงแล้วตู้บุญเติม มีของให้ช้อปปี้ไหม โอ้ ก็มีเอาเป็นกระสุน แล้วก็นี่พอละ กระสุนอย่างเดียวพอ ไป เดี๋ยวเราไปล่าคนกันดีกว่า คนจ้า อยู่ไหนจ้า เดี๋ยวเราไปป้องโรงงานนิวเคลียร์ แล้วก็ไปด้านหน้า ไอ้ตรงตู้กุญแจน่าจะมีคนอยู่มั้ง ถ้าเจอคนอ่ะ เดี๋ยวมันก็ยิงใส่เราเองแหละมั้ง อุ๊ย มาด้วยความเร็ว โอ้ยเชี่ย ไม่เห็นก้อนหินนะเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย ถ้าเห็นคือหลบไปนานละ ไหนๆก็ออกมาละ ไป วิ่งหาคนต่อ อ่ะ จ๊ะเอ๋ตัวเอง เห็นตัวเองนะ ยิง ตายยากจริงคนนี้ วิ่งยังไงก็ตายสิครับ มันน่าจะมีคนมาไล่ยิงเหมือนแบบเราเนี่ยแหละ ไม่น่า ถ้าไม่ใช่มันคงไม่รกน้อยกว่านี้หรอก ของก็ไม่มีอะไร นี่ โดรนมาวะ แถวนี้มีไหมเอ่ย ไม่มีแฮะ มายิงก่อน เอ้ย มายิงก่อนหรือโดรนหายไปก็ไม่รู้นะ ปาไปขึ้นรถเดียว แล้วรถเราอยู่ที่ไหน อ๋อ นั่นไง นั่นน่ะ โอ้ รถเราก็ยังดีอยู่ฮะ สภาพมันดีอยู่ ไปหอนาฬิกา เอ้ย ไม่ใช่ดิ น่ะ ใช่แล้วมั้ง หอนาฬิกามั้ง เฮ้ย เจอคนด้วย น่าจะมีคนตั้งไอวอลอยู่แถวนี้ เราต้องไปแจมดิ ลงจากรถ มันจะขึ้นรถไป เฮ้ย นี่นั่นไง ด้านขวา ซุ่มยิง ไอ้ด้านซ้ายก็มีนี่หว่า ไปยิงด้านซ้ายก่อน อยากลัดคิว เรียบร้อย ลัดคิวได้ เราต้องมาดู รอดูด้านขวาว่าด้านขวามันจะมาตรงไหน เฮ้ย เอ้ย เนียงไว้ เนียงไว้ วันนี้ไม่เนียงละ วิ่งมาแบบนี้ก็เสกโจรสิครับ ไอวอลก็ไม่ตั้งด้วยนะเองอะ ยิงไป อุ๊ยจะตายวะ ฟอร์มไฟด้วย ไอวอลก็ไม่ตั้งอย่างนี้ก็ตายไปซะ ไอวอลมีไม่ตั้ง ในศพนี้มีของอะไรอยู่มั่ง มีกุญแจด้วยแฮะ ไปล่าหาคนต่อเดี๋ยวเราต้องมาขับรถแล้วก็ไปล่าหาคน เพื่อเก็บเวลไงตอนนี้เราเวลน้อยมาก มันยังลงแรงไม่ได้ รถก็จะพังเลือกเหลือครึ่งหนึ่ง ไหนน่าอยากได้รถเปลี่ยนสักคันหนึ่งเอ้ยด้านหน้าไงเจอละ รถคันสีฟ้า เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยน มันไม่มีใครมียิงรถเลยเหรอ สาขับแบบนี้แบบนี้นะ ต้นมะพร้าวก็เยอะไปหมด ต้นมะพร้าวต้นอะไรนี่แบบเต็มไปหมดเนี่ยรถเอาคันนี้ละกัน นั่นแหละเราพังมาเจอละ ยิงทิ้งด้วยเพื่อทำลายหลักฐาน ไปหาคนต่อ นี่เราก็ขี่รถมานานกันนะยังไม่เจอคนเลย หรือคนมึงไปอยู่ที่เมืองพีกันอยู่ นั่งเราก็ไปทางเมืองพีแล้วกันนะ เฮ้ยไม่อันนี้มันไม่ใช่คนนี่หว่าเป็นศพนี่หว่า กะแล้วหนีจากเมืองพีคชงไป แล้วก็ซ้ำด้วย อย่าลุกเพื่อน ไอ้นี่เป็นวะต้องรีบชาร์จ อย่าให้มาปั๊มยา ไอ้ลูกซองนี่หว่าไอ้เจ้า โดนยิงฟรี ยิงไปล้มไปซะ เหลืออีก5คนสุดท้าย เกมนี้เราคิวได้น้อยมากเลย9คิวเอง มันน่าจะหนีมาทางพีคแล้วไปที่โรงงาน นั่นไง ใช่ด้วย กำลังเปิดศึกอยู่ เต็มที่น่าจะประมาณ2ตัวถึง3ตัว
Killing spree.
ลาคิว เหลืออีก2ตัวสุดท้าย แกอยู่ไหนวะเพื่อน เก็บของด้วยมี เฮ้ยมีเครื่องดีมีเครื่องดีดนี่ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรารีบไป หัวโรงงาน ให้มันใกล้ฝั่งนี้ก่อนเนอะเดี๋ยวค่อยดีไป เฮ้ยทิ้งผิดอีก เก็บมา ไปทิ้งเสียดายของเออดีไป นั่นโรงงาน ไม่ใช่ดิข้าวบนโรงงานเออ มันต้องมีคนมาอะไรแถวเนี้ย อ้าวกล้าดีไงมาเปิดศึก จุกเอาทาง ดีนะถ้าช้าวันนี้อาจจะลงหัวแตกตาย ปาระเบิดไปเอาน้อยหน้าไปแดก มันโยงระเบิดกดมาเนี่ยว่า ถ้าแกออกมาแกก็โดนกับระเบิดตายห่าไปซะ อุ้ย โดนเองอีก เปิดโดนด้วย เอ้ยลงมาแล้วเนี่ยว่าปั๊มยาเหรอเพื่อนปั๊มยาเหรอตายซะเปิดก่อนได้เปรียบสิแบบเนี้ย บูย่าเดย์ เออแล้วใช่เรายังไม่ใช้ตัวใหม่เนี่ยว่ะ ส่วน ปืนผมขอใช้เป็นปืนที่มันฆ่าคนเร็วๆเอาเป็นพวกตระกูล ANG ดีกว่า เนี่ย NPC สูง ไหนหาคนก่อน นั่นไงเจอละ เจอลายละ ยิงไม่โดนอีก เนี่ยตอนนี้อ๋อเราเป็นอมตะแล้วเนี่ยจะมีเกาะ โอเคเข้าใจละ skill นี้มันก็ดีนะ โอเคเลยชอบ